สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire กับชุดใหม่กันนะครับก็หลายคนคงจะได้กันแล้วนะครับกับชุดนี้นะเป็นชุดที่เท่มากเลยโอเคไปเล่นกันเลย มีคนยิงกันเพื่อนเราล้ม ลากขึ้นหัวแตก ช่วยเพื่อนก่อน แตกไปหนึ่ง เฮ้ย เพื่อนเก็บไปได้เพื่อนเอาเพื่อนล้ม โอเคล้มแล้ว โอเคซ้ำไปตาย อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน เอาเฮ้ยเฮ้ยชิบหายเอามันหนีไปแล้ว ตามครับโอเคเพื่อนยิงตายไปแล้ว เฮ้ยเห็นแล้ว เก้าหัวแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อืมไม่ตาย ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน โอเคลุยต่อ อยู่หลังไอ้วอ ยิง เข้าหัวแตกสวย อีกหนึ่งตัวหลังไอ้วอกระโดด แตก เรียบร้อยครับผมตายหมด เฮ้ยอยู่ด้านล่างหนึ่งตัว ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บกูนี่เจ็บ เอาไงดีวะโอเคปาระเบิดควันไป แล้วตามด้วยลูกระเบิด ต้องโดนบ้างเลยนะ ต้องโดนบ้างแล้วโอเคโดน เฮ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้าน ไม่ตายชิบหายเอ้ย อ๋ออ๋อกูยิงอะไรของกูเนี่ย ออกไปยิง จับยิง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 แตกครับผมเจอจับยิงกูไป ซ้ำเลยซ้ำเลยเอาซ้ำไม่ตายอีกโอเคเพื่อนเข้าไปชาร์จแล้ว เอาเลยเพื่อนเต็มที่ยืนรอตรงนี้แหละ โอเคครับผมชนะ จบ เกม